วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ ตัวเกมตกปลานะคะ แบบ 2 ชั้น จะมีเป็น 3D ข้างๆนะคะ ตัวนี้ใส่ถ่าน 2A 3 ก้อนนะคะ จะมีเบ็ดตกปลาให้ทั้งหมด 4 ไม้นะคะ เป็นแม่เหล็กหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวข้างบนจะเป็นปลาตัวเล็ก ปลาตัวเล็กจะเป็นแม่เหล็กนะคะ สำหรับง่ายๆให้น้องลองฝึกดูก่อนนะคะ ส่วนปลาข้างล่างจะเป็นปลางับๆนะคะ จะไม่มีแม่เหล็ก อันนี้จะยากขึ้นมาหน่อย อันนี้เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะคะ ตัวแม่เหล็ก ปล่อยงับเลยนะคะ หนึ่งตัว ตัวนี้น้องๆเขาจะได้ฝึกนะคะ หลายอย่างเลย ฝึกสมาธินะคะ ฝึกให้น้องแข่งกันตก ฝึกเรียนรู้กันอยู่ร่วมกันนะคะ สามารถเล่นกันได้หลายคน เล่นกันได้ถึง4คนเลยนะคะ เพราะมีเบ็ดตกปลาให้ทั้งหมด4ไม้นะคะ จบการรีวิวค่ะ สวัสดีค่ะ